เอาละครับมาเรียนกันต่อสำหรับเรื่องต่อมานะครับของหัวข้อของจำนวนเฉพาะนะครับ คือเรื่องการตรวจสอบว่าจำนวนเฉพาะ หรือจำนวนนับที่ให้มานั้นเป็นจำนวนเฉพาะหรือไม่นะครับจะเห็นได้ว่าจำนวนนับตั้งแต่หนึ่งถึงหนึ่งร้อยนั้น เราได้หาไปแล้วนะครับได้ยี่สิบห้าตัว ถ้ามีจำนวนนับที่มากกว่าหนึ่งร้อยนะครับ จะมีวิธีการตรวจสอบอย่างไรว่าเป็นจำนวนเฉพาะนะครับ วิธีการง่ายๆนะครับจำนวนเฉพาะที่เป็นจำนวน จำนวนเฉพาะนะครับส่วนใหญ่จะเป็นจำนวนคี่นะครับดังนั้นจำนวนนับที่เป็นจำนวนคู่นะครับจำนวนคู่คือจำนวนที่สองหารลงตัว ยกเว้นสองตัวเดียวนะครับยกเว้นสองตัวเดียวที่เป็นจำนวนเฉพาะ จำนวนอื่นจะไม่ใช่จำนวนเฉพาะทั้งหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นจำนวนคู่ จะไม่ใช่จำนวนเฉพาะยกเว้นสองตัวเดียวนะครับเพราะฉะนั้นในการพิจารณาว่าจะเป็นจำนวนเฉพาะหรือไม่เราจะพิจารณาเฉพาะจำนวนคี่เท่านั้นนะครับวิธีการง่ายๆก็คือเราจะนำจำนวนเฉพาะที่เป็นจำนวนคี่นะครับก็ได้แก่สาม ห้า เจ็ด สิบเอ็ด สิบสาม สิบเจ็ด สิบเก้านะครับและไปเรื่อยๆนะครับมาหารจำนวนนั้น ถ้าหารลงตัวแสดงว่าไม่ใช่จำนวนเฉพาะนะครับแต่ถ้าหารไม่ลงตัวนะครับเราก็สรุปได้ว่าเป็นจำนวนเฉพาะแต่วิธีการหารนั้นให้น้องๆหารไปเรื่อยๆนะครับถ้าสามไม่ได้ให้เอาห้าถ้าห้าไม่ได้เอาเจ็ดนะครับเจ็ดไม่ได้เอาสิบเอ็ด สิบเอ็ดไม่ได้เอา สิบสาม สิบสามไม่ได้สิบเจ็ดนะครับไปเรื่อยๆจะส่วนใหญ่จะไม่เกิน ส่วนใหญ่จะไม่เกินสิบเจ็ดนะครับส่วนใหญ่จะไม่เกินสิบเจ็ดเพราะส่วนใหญ่จำนวนนับที่เรามาใช้ในการหารจะ เป็นหลักร้อยนะครับถ้าหลักพันก็จะมากกว่าสิบเจ็ดถือว่าสุ่มเอานะครับวิธีการนี้เป็นอย่างไรนั้นเรามาดูเลยครับ ตัวแรกนะครับที่ครูหนึ่งกำหนดมาคือหนึ่งร้อยหกสิบเก้า เราจะตรวจสอบว่าหนึ่งร้อยหกสิบเก้าเนี่ย เป็นจำนวนเฉพาะหรือไม่เพราะว่าหนึ่งร้อยหกสิบเก้าอันดับแรกเรามาดูกันเป็นจำนวนคี่นะครับไม่ใช่จำนวนคู่วิธีการง่ายๆคือนะครับเราใช้วิธีการหารสำหรับน้องที่ยังไม่ถนัดเรื่องการท่องไม้สุดคูณเราก็จะใช้วิธีการหารอันดับแรกเราใช้หนึ่งร้อยหกสิบเก้าตั้งนะครับหารด้วยสามจำนวนแรกนะครับ เราจะใช้หารก็คือสาม เจ็ด ห้าเราจะไม่ใช้เพราะว่าห้า ตัวประกอบของห้านะครับก็จะมีลงท้ายด้วยศูนย์กับห้าเท่านั้นหนึ่งร้อยหกสิบเก้าเราไม่ได้ลงท้ายด้วยศูนย์และห้าเราจะเอา เราจะไม่เอาห้ามาใช้ในการทดสอบนะครับใช้สาม เจ็ด สิบเอ็ดนะครับสิบสามแล้วก็สิบเจ็ดเท่านั้น ครับสามคูณอะไรได้สิบหกนะครับสามคูณห้า ได้สิบห้าลบกันมาเหลือหนึ่งชักเก้าลงมา สามคูณอะไรได้สิบเก้าใกล้เคียงสาม หก สิบแปด ไม่ลงตัวนะครับเหลือเศษหนึ่งแสดงว่า สามหารร้อยหกสิบเก้าไม่ลงตัวเรามาดูตัวต่อไปนะครับตัวต่อไปก็คือเจ็ด เจ็ดคูณอะไรได้สิบหก เจ็ด สอง สิบสี่ ใกล้เคียงนะครับลบลงมาเหลือหกลบสี่เหลือสองชักเก้าลงมานะครับนี่เป็นศูนย์ เจ็ดคูณอะไรยี่สิบเก้าไม่ได้ใกล้เคียง เจ็ด เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด เจ็ด สี่ ยี่สิบแปดนะครับเจ็ด สี่ ยี่สิบแปดลบกันมาเหลือหนึ่ง ไม่ลงตัวนะครับเหลือเศษหนึ่งนะครับ ยังสรุปไม่ได้นะครับยังสรุปไม่ได้แล้วก็หารต่อเอาสิบเอ็ดบ้าง สิบเอ็ด หนึ่ง สิบเอ็ดนะครับใกล้เคียงลบกันมาเหลือห้า ดึงเก้าลงมาให้หารต่อได้สิบเอ็ดคูณห้า ได้ห้าสิบห้านะครับจะเห็นได้ว่าแม่สูตรคูณค่อนข้างที่จะสำคัญนะครับลบกันมาเหลือสี่ ไม่ลงตัวเหลือเศษสี่นะครับ อ่ะเราใช้ตรงนี้ต่อ ครับสามไม่ได้เจ็ดไม่ได้สิบเอ็ดไม่ได้ต่อไปเอาแม่สิบสามดูซิ ครับครูหนึ่งลบตรงนี้ก่อน เพื่อจะได้มีพื้นที่ในการคิดนะครับ สิบสามคูณอะไรได้สิบหกใกล้เคียงสิบสาม หนึ่ง สิบ สามลบกันมาเหลือ หกลบสามเหลือสามนะครับดึงเก้าลงมา สิบสามคูณอะไรได้สามสิบเก้า สิบสามคูณสาม สาม เก้า สาม หนึ่ง สาม ลงตัวพอดีเลยนะครับแสดงว่าสิบสามคูณสิบสามได้หนึ่งร้อยหกสิบเก้าเพราะฉะนั้น นอกจากหนึ่งนะครับตัวประกอบของหนึ่งร้อยหกสิบเก้ามี ตัวประกอบนะครับ หนึ่งกับหนึ่งร้อยหกสิบเก้าแล้วยังมี ยังมีสิบสามนะครับสิบสามเพราะสิบสามคูณสิบสามได้หนึ่งร้อยหกสิบเก้าเพราะฉะนั้นหนึ่งร้อยหกสิบเก้าไม่ใช่จำนวนเฉพาะนะครับเพราะว่านอกจากหนึ่งและหนึ่งร้อยหกสิบเก้าแล้วยังมีสิบสามเป็นตัวประกอบหรือสิบสามหารลงตัวนะครับ ครับไม่ยากเลยนะครับแต่เราต้องใช้เวลาสักนิดนึงนะครับ หรือตัวอย่างที่สองเพื่อความเข้าใจยิ่งขึ้นน้องๆเรามาดูตัวอย่างที่สองเพื่อความเข้าใจยิ่งขึ้นนะครับสำหรับ การหาจำนวนเฉพาะนะครับ การตรวจสอบว่าเป็นจำนวนเฉพาะหรือไม่นะครับคุณหนึ่งยกอย่างมาคือสองร้อยห้าสิบสามนะครับใช้หลักการนะครับเนื่องจากสองร้อยห้าสิบสามเป็นจำนวนค่อนข้างเยอะนะครับครูหนึ่งจะ จำนวนน้อยๆครูหนึ่งจะใช้สาม สามตัวแรกในการหารก่อนนะครับ สองร้อยห้าสิบสามหารได้สามนะครับ สามคูณอะไรได้สองไม่มีเป็นยี่สิบห้า ใกล้เคียง สาม แปด ยี่สิบสี่นะครับ แล้วก็มาเหลือหนึ่งชักสามลงมาสามคูณอะไรสิบสามไม่มีนะครับสาม สี่ สิบสองไม่ลงตัวนะครับเหลือเศษหนึ่ง ครับไม่ลงตัวแล้วหารต่อนะครับสองร้อยห้าสิบสามหารด้วยเจ็ด นะครับเจ็ด สี่ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด เจ็ด สี่ ยี่สิบแปดเกินนะครับเจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด แล้วก็มาเหลือสี่ชักสามลงมาเจ็ด หก สี่สิบสองนะครับ เหลือเศษหนึ่งไม่ลงตัวเช่นกันนะครับหารต่อ แม่เจ็ดแล้วก็แม่สิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ด สอง ยี่สิบสองนะครับ แล้วก็มาเป็นสามนะครับ สิบเอ็ดคูณสาม ได้สามสิบสามนะครับลงตัวนะครับลงตัว แสดงว่า นะครับสองร้อยห้าสิบสามนะครับ ไม่ใช่ จำนวนเฉพาะนะครับ เฉพาะนะครับเพราะว่า นอกจากหนึ่งและสองร้อยห้าสิบสามแล้วยังมีสิบเอ็ดลงสิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ด หารลงตัวนะครับไม่ใช่จำนวนเฉพาะนอกจากหนึ่งและหนึ่ง สองร้อยห้าสิบสามนะครับยังมีสิบเอ็ดหารลงตัวเพราะฉะนั้น สองร้อยห้าสิบสามไม่ใช่จำนวนเฉพาะนะครับ เห็นนะครับไม่ยากเลยนะครับไม่ยากเลยสำหรับการตรวจสอบว่าจำนวนเฉพาะ นั้นมีอะไรบ้างและก็ตรวจสอบว่าเป็นจำนวนเฉพาะหรือไม่นะครับ เพื่อความเข้าใจนะครับเราไปดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะครับสำหรับการตรวจสอบจำนวนเฉพาะนะครับ ความเข้าใจยิ่งขึ้นนะครับเรามาดูตัวอย่างที่สามนะครับการตรวจสอบจำนวนเฉพาะนะครับ ครูหนึ่งยกมาคือหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับซึ่งเป็นจำนวนคี่ด้วยนะครับแล้วก็ ลุยเลยนะครับอันดับแรกเราใช้จำนวน เฉพาะสามก่อนสามคูณห้าได้สิบห้าลบกันมาเป็นศูนย์ชักเจ็ดลงมาสามคูณสองเป็นหก ลบกันมาเป็นหนึ่งนะครับไม่ลงตัวนะครับลุยต่อนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ใช้เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่นะครับลบกันมาเหลือหนึ่ง นะครับเจ็ดคูณอะไรได้สิบเจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่เช่นกันลบกันมาเหลือสามไม่ลงตัวนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดต่อจำนวนเฉพาะตัวต่อไปก็คือสิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ด หนึ่ง สิบเอ็ดลบกันมาเหลือสี่ สิบเอ็ด สี่ได้สี่สิบสี่นะครับลบกันมาเหลือเจ็ดไม่ลงตัวเช่นกันนะครับเอาตัวต่อไปเอาสิบสามดูซิ สิบสาม หนึ่ง สิบสามลบกันมาเหลือสองนะครับ สาม สอง ยี่สิบหกลบกันมาเหลือหนึ่งนะครับ ไม่ลงตัวเหมือนกันนะครับไม่ลงตัวเราลุยตัวต่อไปเอาสิบเจ็ดดูสิครับ สิบเจ็ดดูเดี๋ยวลบตรงนี้ก่อนนะครับ สิบเจ็ด สิบเจ็ดอ่ะสิบเจ็ดคูณเก้าดิเก้า เจ็ด หกสิบสาม ได้สามทบได้หกนะครับเก้า หนึ่ง เก้าเป็นสิบห้า ร้อยห้าสิบสามแล้วก็มาเหลือสี่ไม่ลงตัวเช่นกันนะครับเอาอีกสักตัวหนึ่งคือสิบเก้านะครับสิบเก้า สิบเจ็ดแล้วต่อไปสิบเก้าดูนะครับสิบเก้า สิบเก้าคูณอะไรร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับเรามาสุ่มคูณนะครับ สิบเก้าคูณเก้าสิเก้า เก้า แปด สิบเอ็ด ใส่หนึ่งทดได้แปด เก้า หนึ่ง เก้าเป็นสิบเจ็ด เกินสิบเก้าคูณแปดนะครับเก้า แปด เจ็ด สองทดได้เจ็ด เก้า แปด แปด หนึ่ง แปดเป็นสิบห้า อันนี้ใกล้เคียงคือได้แปดครั้ง ร้อยห้าสิบสองเหลือเศษห้าแสดงไม่ลงตัวเพราะฉะนั้นไม่ลงตัวเราก็สามารถสรุปได้เลยว่านะครับหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด จะมีตัวประกอบนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด มีตัวประกอบ คือ หนึ่งกับหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดเนี่ยเป็น จำนวนเฉพาะนะครับ เพราะว่า นอกจากหนึ่งและตัวเองแล้วจะไม่มีจำนวนใดมาหารลงตัวนะครับเพราะฉะนั้นหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดจึงเป็นจำนวนเฉพาะนะครับเห็นไหมครับไม่ยากเลยนะครับสำหรับด่านที่หนึ่งในเรื่องที่สองนะครับเรื่องจำนวนเฉพาะนะครับ น้องๆจำไว้ดีนะครับเดี๋ยวไปลุยกันด่านสุดท้าย เดี๋ยวไปลุยกัน ตอบคำถามในท้ายของด่านที่หนึ่งนะครับน้องนำความรู้ตรงนี้ไปตอบนะครับเรามาลุ้นรางวัลกันนะครับ